ครับพาชมวัวลานของ พี่เฟืองอีกตัวนะครับเนี่ยไอ้ดอกเนาะ
ครับ
นี่ไอ้ดอกนะครับเนี่ย บานอกเนาะ
ครับครับ
บานอกก็ สนามจริงนี่ลงไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ลงไป3 ครั้งนะ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้1 ครั้งชนะ2 ครั้ง
ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
สนามต่อไปนี่โปรแกรมนี่วันที่เท่าไหร่มียัง
ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
มีนะ
ครับ
นี่คือไอ้ดอกนะครับเนี่ยเป็นวัวเพชรบุรีเราเองนี่แหละครับเนี่ย
ครับ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ ตัวเล็กอยู่ไกลไหมตัวเล็ก
นู่นนะผูกไว้นู่นนะ
ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อไปชมไปกันนะ
ครับครับ โลโลด้วยฮะ
ล่ามไว้เหรอ
ล่ามไว้ล่ามไว้ ดู ลุก
พาชมวัวลาน รุ่นเล็กของพี่เฟืองอีก ตัวนะครับ สึกท่านจะมีสองตัว มีให้ดู เนี่ย เราเพชรบุรีเราเองนี่แหละครับ เนี่ย ไปดูหน่อยนี่เนาะ
ครับ
นี่ดูรุ่นเล็ก ทีนี้ก็สนามซ้อมแล้วตอนนี้นะ
ซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่ดีเลยไหม
ครับดีดีดีผูกนอกดี
วางบ่านอกเลยใช่ไหม
ครับ
ซ้อมเนี่ย
ซ้อม
นี่ครับวัวลานอีกตัวหนึ่งของพี่เฟือง
รุ่นจิ๋ว เนี่ย
นะครับไปดูเนาะเหล่าเพชรบุรีเราเนี่ยเนาะ
ครับ
ก็รอเดี๋ยวรอให้มันแข่งกว่านี้ลงสนามจริงเนาะ
ครับครับ
อีกนานไหม
ก็กะว่าซ้อมสัก 3-4 หน
3-4 คนเนาะอีกก็ลองตามดู
ครับ ครับ
นะครับพี่ตัวไหนอีก
นู่น
อยู่ไกลไหม
นั่นนะ
ไอ้ตัวดำเนี่ย
ครับ
อ๋อเนี่ยตัวเนี้ย
ยังไม่ออกยังไม่ได้ออกร้านจริงเนี่ยนะ
อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวให้ชมหรือดูไม่ชม
ยัง
นี่ไอ้นี่ชื่ออะไรเขาเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้กี้
ไอ้กี้เนาะ
ครับ
นี่เป็นเรา
ลูกบ้านเรานี่แหละ
ลูกเพชรบุรีเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่ได้มานานยัง
ได้มา3 เดือน 4 เดือนนะ
3 เดือน 4 เดือนนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นไงสนาม
ดีออกดี
จริงอยู่ที่เรายัง
ยังต้องให้แข่งนะ
บ
บาลองนะ
าลองใช่ไหม
ครับ ไม่ได้2 บานะนี่นอกก็ได้รองก็ได้
ตอนซ้อมเนี่ยลองหมดแล้ว
ตอน ลองแล้วครับ
ดีดีทั้งสองบาเลยนะ
ครับครับ
ไอ้กี้นะครับไอ้กี้ก็
ไอ้กี้
โบราณของพี่เฟือง
ครับ
อยู่ในทีมงานอะไรนะ
อยู่ที่ทีมงานเอิร์กบังทะลุเนี่ย
เอิร์กบางทะลุ
ครับ
ทีมงานเอิร์กบางทะลุนะครับเนี่ยนะครับ
ครับ
ติดตามผลงานของทีมงานเอิร์กบางทะลุนะครับวัวลานพี่เฟือง นะครับตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม